วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map Mermaid Roleplay กันนั่นเอ
เย
ง คลิ้ปนี้เป็นคลิปพิเศษนั่นก็คือขอบคุณของการ Follow นะจ๊ะ หนึ่งหมื่น Follow ของ เอฟ ซี ทั้งหลายที่สนับสนุนพวกเราใน TikTok นะจ๊ะ นี่
เย้
แล้วก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามช่อง Bunny Grow กับ WaanMai Channel เพื่อสนับสนุนกันด้วยนะใน
วันใหม่ Channel
YouTube
ขอบคุณเอฟซี
เพื่อไปสนับสนุน
ด้วยนะคะ
น้องด้วยนะ
เอาเจ๊อยู่ในน้ำเหรอ
นี่ ตอนนี้เราอยู่ในน้ำใต้ท้องทะเล
เดี๋ยวไป
วันนี้จะมาพาชมทะเลนะจ๊ะทุกคน
นี่มีตัวนี้ด้วย มีปลาวาฬ
นี่ปลาวาฬยักษ์ปลาวาฬยักษ์
ใช่ปะ ปลาวาฬ นี่แล้วก็นี่เจ๊ตามหนูมาก่อน นี่ เดี๋ยวเจ๊ให้หนูเอาน้ำหน้าก่อน นี่เจ๊ตามหนูมา
ไหน นี่ แบบนี้เขาถือว่าทำออกมาดีนะทุกคนดูสิ
เจ๊ตามมาอยู่ใช่ไหม
พามาท่องใต้ทะเล
นี่
โอ้
เข้าไปสิ
ไปไหน ถือว่าเป็นการขอบคุณ
เจ๊ลองเข้าไป
เอฟ ซี ทั้งหลายที่คอยสนับสนุนนะทุกคีน
น่ดู มีปลาด้วย
โอ้โหมีหีบสมบัติด้วย ดูสิ อ
มีหีบสมบัติ
ไม่ตัวสืว่างเนี่ย
ม
อืม มันเป็น Easter egg เปล่า
สำหรับใครที่อยากดูคลิปแบบตัวเต็มนะทุกคน ก็สามารถไปดูใน YouTube ได้นะ แบบเต็มๆเล
เจ๊ตามหนูมาก่อนไปที่เดิม
ย
ไปไปที่ตรงนั้นอะ
อะ ตรงไหน
เจ๊ตามหนูมา
โอเค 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 ซึ่งแบบนี้นะทุกคน ถ้าเกิดใครเข้ามาเล่นนะ เดี๋ยวค่อยบอกวิธีว่ามันใส่เสื้อกันยังไง
แล้วก็เปลี่ยนน้ำผมยังไง
เนาะ
เจ๊
ส่วนใหญ่ทุกคนก็น่าจะรู้แหละ แป๊บหนึ่ง กลับไปที่บนเกาะเหรอ
อืม
ไป
ก็เลยเอาไงเพื่อนเพื่อนก็ทำบอก
อ่าทุกคนเดี๋ยวพาไปดูว่าเวลาใส่ชุดอะเป็นไง
เย้
เพราะว่าปกติเวลาใส่ชุดอะไอตรงชุดของเราใช่ไหมมันจะไม่ได้ อ่า เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบนี้นะ ถ้าเกิดรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะ เอาเผื่อคนไม่รู้
เจ๊เจ๊ลงมาสิ
<laughs> เผื่อคนไม่รู้จะได้ทำได้จ้า
นี่ทำง่ายๆเลย
อ่ะ เข้ามาก่อนอื่นนะทุกคน
ไปตรงนี้
ให้มาตรงรูปปั้นเนี้ย ให้กดตรงไหนก็ได้ตรงหัวตัวหรือขาก็ได้
นี่นี่ดูนะ
กดไปเรื่อยๆกดไปจนกว่าจะแน่ใจ
ดูหนึ่งสอง
อ่ะ ประมาณนี้
นี่
เสร็จแล้วทุกคนอ่ะ เดินอย่างนี้ ไล่ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเปลี่ยน อ่า นี่ไงเปลี่ยนได้แล้ว
นี่เวลาทรง
มันก็จะเปลี่ยนได้อย่างนี้
นี่เวลาทรงผมก็ตรงตรงนี้
เวลาลบทรงผมก็กดไอ้ตรงที่มันตัวเป็นหุ่นอย่างนี้ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะทำการมาเลือกทรงผมกันตรงนี้ อ่า สุดเจ้าทรงผมนี้นะทุกคน เสร็จแล้ว ให้เราอะไปเลือกตรงทรงผมตรงนี้
ด้วย
hair color สมมติเราจะเอาสีฟ้า ก็สีฟ้าสีดำก็สีดำ
เอาสีเขียว
อุ๊ย
แล้วก็มี skin color ตัวสีเราได้ด้วย
เข้าแล้ว ทุกคนตามหนูมานี่ก่อนหนูกระโดดอยู่
อย่างเช่น
เดี๋ยว
จะเอาตัวชมพูอ่อนๆก็อย่างนี้ได้
เป็นตัวเหมือนเดิมหนูเลือกหมีอยู่
เลือกหน้าตาก็เลือกหน้าตานี้ก็ได้
โอเคอันนี้
อันนี้เป็นหางเงือกนะทุกคน
เจ้มานี่ก่อน
ก็กดตรงนี้แป๊บนึงกำลังสอน เอฟ ซี กันทั้งหลาย เอฟ ซี ทั้งหลายอยู่
อาตามนี่ตามหนูนี่
อ่า แล้วเราก็สามารถเลือกหางตรงนี้ได้
เจออะไร รูปภาพนี้สวยจังไหมหนู
สีดำเอ่ย เขียวเอ่ย แดงเอ่ย
เจ้มานี่
ประมาณนั้นนะทุกคน อ่า
เจ๊ตามหนูมานี่หนูเป็นตัวเหมือนเดิม
นี่เราก็สามารถหยิบของที่เราไอ้นี่แขวนไว้บนนั้นได้ด้วยนะ
เจ๊
<laughs> เอามาใส่
เจ๊ มานี่
อะไรเหรอ
เจ๊ตามหนูมานี่รูปภาพนี้สวยอ่ะ เจ๊ดูหนูสิ
อ๋อใช่ รูปภาพสวยมาก
เจ๊ดูหนู
อือหือน้องใหม่ เอาทรงผมนายจากไหนเนี่ย
นี่ไง
อ๋อ เห็นแล้ว เอา
นี่เจ๊ตาหนูมา
นี่ ไป ว้าว
นี่ก็มาตรงนี้
อุ้ย เฮ้ย น้องใหม่แล้วเรา ถ้าเกิดเราลงไปตรงนี้ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น
เจ๊
ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค
ใช่นี่เจ๊มานี่
อ่าฮะ มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ้าวหนูลืมเรียกสีหาง
โอ้ อ่ะ ไปท่อง เอิ่ม โลกใต้ท้องทะเลต่อ โดยการกระโดดไป วิว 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 แล้วก็ ปุ๋ม อ่ะ ซูมหน้าดีกว่า
หนูด้วย
เพราะว่าบางทีหาจะบังผู้ชมนะ เอาล่ะทุกคน นี่พาชมหน้าวาฬ ดู โอ้โห
นี่เจ๊ลองเข้าไปในนี้สิลองเข้าไปในตัวมัน
เออ <laughs> ตัวมัน
เจ๊เห็นตัวหนูขยับเปล่า
นี่ เห็น ใต้โลกท้องทะเลมันก็สวยงามมากเลย
ไหนเจ๊ดูหนูสิ
ไหน
เนี่ยหนูหนูความตัวเปล่า
ไม่เป็นไร นี่มีปลาด้วย มีปลาด้วย ปลานิโม โอ้ ขยับได้ด้วย
ใช่มันขยับตัวได้
เฮ้ย มีปลาโลมา
ปลาโลมา
ปลาโลมาเหรอ ตัวปลาโลมา
ไหนหนู
ปลาโลมา
อ๋อใช่ไหนน่ะ
น่ารัก
เราลองไปหาอ้า
ตรงนี้ก็มีปลานิโมอีกหนึ่งตัว
ทุกคนน่ะ
อยู่ในทะเล
เดี๋ยวแล้วทุกคนอยู่ตรงไหนอ่ะ
มา
ทะเล
มีน้องปลาหมึก
นี่ พี่เจ๊ดูนะหนึ่งสองทุกคนหนูเป็นสีเขียว
สองสาม หนูความตัวเปล่า อ้าวไม่
ทุกคนเป็นสีเขียวนะ
โอ้ เจ๊ไม่ได้เป็นสีเขียวนะ
ไม่ใช่หนูเป็นสีเขียว
อ๋อ ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี โอ้เหมือนตู้ปลาเลยอะเนี่ยพอมันมีมุมอะ
หรอ
ใช่ มันมีมุมเหมือนตู้ปลาดูสิ
ตรงไหน
พวกเราเป็นปลา โอ้อ่ะทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง
มีตู้เปล่า ขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
บายบาย สวัสดีค่ะ
ไหนจริง
คลิปนี้สั้นเนาะ
ใช่เจดู